เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร จากวารสารชัยพัฒนา ประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การดำเนินงานในด้านต่างๆของโรงเรียน เพื่อพัฒนาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ การจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ พันธกิจและจุดมุ่งหมาย โดยปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในทุกระดับ ทั้งการวางแผนงาน การบริหารโรงเรียน การพัฒนาบุคลากร การจัดการเรียนการสอน การจัดแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ รวมทั้งการประสานงานเครือข่ายร่วมพัฒนาโรงเรียน ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการดำเนินงาน Phokwit Model เป็นแนวทางการบริหารจัดการทั้งระบบ และสามารถขยายองค์ความรู้สู่ชุมชน ครอบครัวและสังคมได้ จึงถือเป็นการสร้างเครือข่าย เพื่อนำใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในและนอกสถานศึกษา พร้อมกันนี้ยังมีการดูแลสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน มีการสร้างฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนดังนี้ โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมของผู้บริหาร ครู นักเรียน ชุมชน และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้เกิดเป็นภูมิคุ้มกันที่ดี ในการดำเนินงานอย่างมีระบบ เกิดการขับเคลื่อนอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนดังต่อไปนี้ ด้านบุคลากร หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกต้อง และสามารถนำมาปฏิบัติตน ปฏิบัติงานด้านการบริหารการจัดการศึกษา มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และขยายผลการขับเคลื่อนสู่สถานศึกษาอื่น ให้องค์ความรู้กับชุมชนจนเป็นที่ยอมรับ และให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก สอง ครูและบุคลากร ครูและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสื่อนวัตกรรมที่สามารถอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมบ่มเพาะคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงทุกรายวิชา จนนักเรียนมีความรู้ความสามารถตามหลักสูตร ครูสามารถถอดบทเรียนความสำเร็จ จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอื่นๆ ส่งผลให้ครูและบุคลากร สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ สามารถขยายผลเชื่อมโยงเป็นเครือข่ายอย่างเป็นระบบ สาม นักเรียน นักเรียนแกนนำมีความรู้ความเข้าใจ และอธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง สามารถปฏิบัติตามได้อย่างเห็นผล ทั้งในกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมหลักสูตร จนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เพิ่มมากขึ้น และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน สู่สถานศึกษาภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษารับรู้และส่งเสริม การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา รู้และเห็นคุณค่าด้วยการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน ทั้งกิจกรรมการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร และการขยายผลภาพความสำเร็จสู่ภายนอกสถานศึกษา ด้านการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนมีผู้รับผิดชอบดูแลอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โดยมีแผนงานโครงการที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่วิสัยทัศน์ได้กำหนด มีศูนย์รวมข้อมูลเป็นห้ององค์ความรู้ ที่แสดงการขับเคลื่อนและพัฒนาฐานกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานศึกษา ซึ่งครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อม เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนและชุมชน โดยมีฐานการเรียนรู้ดังนี้ ฐานที่หนึ่งรู้ใช้รู้คิดชีวิตพอเพียง เพื่อปลูกฝังนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รู้การคิดอย่างมีเหตุผล รู้จักการออม การวางแผนชีวิต รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น เสริมสร้างลักษณะนิสัย ด้วยความรับผิดชอบ และปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ฐานที่สอง สุนทรียศาสตร์ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างสุนทรียะด้านศิลปะ ดนตรี ทัศนศิลป์ นาฏศิลป์ โดยให้นักเรียนได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ จากการดำเนินกิจกรรมด้านศิลปะ มีสุนทรียะทางศิลปะ ห่างไกลจากยาเสพติด ฐานที่สาม รู้รักภาษา รู้คุณค่าความพอเพียง เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รักภาษาไทย ใช้ภาษาอย่างถูกต้อง เพื่อพัฒนาตนเอง นำไปสู่การใช้ภาษาในชีวิตประจำวันอย่างมีคุณค่า ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานที่สี่ ทักษะชีวิตน้อมนำแนวคิดตามศาสตร์พระราชา เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิต การอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ดำรงตนบนวิถีความพอเพียง รู้คุณค่าในท้องถิ่น อนุรักษ์ประเพณีศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมไทย รู้หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้น เข้าใจความหลากหลายของศาสนา โดยใช้ศาสตร์ของพระราชา มาเป็นแนวทางในการเรียนรู้และในการใช้ชีวิตประจำวัน ฐานที่ห้า ทักษะอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใช้แปลงเกษตรของโรงเรียน ในการฝึกปฏิบัติกิจกรรมเกษตรทฤษฎีใหม่ และฝึกทักษะอาชีพ โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์ของพระราชา และภูมิปัญญาของท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ ฐานที่หก ภาษาเพื่อการเรียนรู้สู่สากลบนความพอเพียง เพื่อส่งเสริมทักษะทางด้านการสื่อสารภาษาต่างประเทศ เพื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านกิจกรรมพัฒนาทักษะทางภาษาต่างประเทศ เช่น คลินิกภาษา ยุวมัคคุเทศก์ ละครสั้น และพูดสุนทรพจน์ ฐานที่เจ็ด วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตตามแนวคิดที่พอเพียง เป็นกิจกรรมที่นำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ มาบูรณาการในชีวิตประจำวัน เพื่อส่งเสริมทักษะชีวิตที่ผสมผสานภูมิปัญญาและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตประจำวัน ฐานที่แปด กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อทักษะชีวิตที่พอเพียง เพื่อส่งเสริมนักเรียนด้านสุขภาพพลานามัย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมเสริมหลักสูตรอื่นๆ เช่น กิจกรรมบ้านหลังเรียน ที่นักเรียนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ส่งเสริมทักษะชีวิต การอยู่อย่างพอเพียง การส่งเสริมศิลปะ วัฒนธรรมการแสดง ฟันดาบมวยไทย นาตะมวยไทย ฐานที่ เก้า ล้ำหน้าวิทยาการบนพื้นฐานความพอเพียง เพื่อพัฒนาทักษะและองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิทยาการสมัยใหม่ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์บนวิถีชีวิตของนักเรียน นำองค์ความรู้มาพัฒนา และสร้างนวัตกรรมเพื่อใช้ในการพัฒนาชีวิต บนหลักการขององค์ความรู้ตามแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก โรงเรียนมีเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทั้งในและนอกสถานศึกษา เช่นการศึกษาดูงานของโรงเรียนอื่นๆในด้านต่างๆ จนเป็นที่ยอมรับและสามารถเป็นผู้ให้คำชี้แนะ แนะนำสถานศึกษาอื่นๆ หรือหน่วยงานอื่นๆ ในด้านการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ และมีการขยายผลองค์ความรู้เพื่อเป็นเครือข่ายให้เกิดความต่อเนื่อง ยั่งยืน และเห็นผลเป็นภาพความสำเร็จที่งดงาม โรงเรียนหนองพอกวิทยาลัย ขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการเสริมสร้างวิถีคิด การใช้ชีวิตเพื่อให้เกิดความยั่งยืน พัฒนาวิถีชีวิตของนักเรียน ครู บุคลากร ผู้บริหาร ชุมชน ให้มีคุณภาพ มีหลักการดำเนินชีวิตที่มีภูมิคุ้มกัน มีเหตุผล รู้จักประมาณตน บนพื้นฐานของคุณธรรมและความรู้ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล มุ่งสู่การทำรงสังคมให้ปกติสุข อนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อม เกื้อหนุนวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามของไทยตลอดไป